เป็นไงอาจารย์
สุดยอด ของแท้ละสามสายพันธุ์เนี่ย
สามสายพันธุ์ของแท้ขี้โม้ไหมนี่
ขี้โม้ไปทั้งตัวเลย ใครไม่รู้
อาจารย์ อาจารย์ เอาวางไว้ข้างล่างแล้วก็เอาผ้าคลุมหัว คลุมที่ตามัน เออคลุมปิดตาเลย ปิดตาเลย ปิดตาไว้ก่อนแล้วก็จับคอ ครับ ไม่ธรรมดา เอาครีมไหมครีมไหม หรือเอาค้อนไหม <laughs> เจ้าครีมหรือเจ้าค้อนอาจารย์ ธรรมดาอาจารย์ต้องจับใต้ อาจารย์
ติดแรงที่ครับ
ธรรมดาต้องจับใต้เงี้ยงมันนะ ลาบเลยอาจารย์ หรือต้ม โอ้โหได้ไปฝากเมียแล้วครับ ได้ไปฝากเมียแล้วครับ
พอหมานอยู่สามสายพันธุ์นี่ใช้ได้
เหยื่ออะไรนะอาจารย์
สามสายพันธุ์ครับ
ไอ้เรืองขี้โม้ไหม โคตรโม้เลย <laughs> เอาละอาจารย์